ไม่โดน
ใส่ไปเลยนะครับ เขียนว่าคูปองของสมนาคุณเกมเศรษฐีนะครับ ก็เขียนไปเลยนะครับ นี่ครับจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ
มั่ว
ก็อันแรกเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วสักครู่นะครับเน็ตผมอาจจะช้านิดนึง
ไอแลนด์แลนด์เลยแลนด์
นี่ครับ แค่ใส่ ไอ ดี
ย่า
นะครับ
ย่าอยู่
เอออันนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ สักครู่ แสดงความเห็นครับ
ช่วยได้ด้วย อุ้ยยาผี
พิมพ์เข้าไปขอด้วยแล้วก็ ไอ ดี นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ โอเคนะครับ
โอ้
ก็ทำมาที่ทุกคนบอกนะครับ ถ้าเกิดผมอย่าลืมกด subscribe หลังบ้านนะครับ
จะ